กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับตามคอมเมนต์ท่านนี้เลยนะครับ ให้ผมแนะนำตำแหน่ง LW นะครับเม็ดแดงนะครับในงบ 70M เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านักเตะที่เราคัดมาให้นะครับจะมีตัวที่พี่น้องได้ชื่นชอบหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ติดตามครบ 10,000 Subscribe กันนะครับนะถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามครบแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาแจกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือแจ้งไลน์ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยว EP นี้นะครับเราจะพาไปดูนักเตะนะครับนะตำแหน่ง LW ในงบ 70M ก็จะคัดมาให้นะครับเจ้าตัวบอกว่า ขอเม็ดแดงนะครับนะเม็ดแดงบางตัวอาจจะได้เม็ดแดงเม็ดส้มนะครับแล้วแต่ราคาที่เราเลือกกันแล้วกันแล้วแต่ตัวที่เราชื่นชอบกันแล้วกันนะครับผม และนี่ก็เป็น 11 นักเตะนะครับที่เราคัดมาให้เม็ดแดงนะครับนะตำแหน่ง LW งบไม่เกิน 70M นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับนิโก้วิลเลียมนะครับ OVR 95 ตัวนี้ถือว่า ดีนะครับนะเล่นดีมากๆนะครับนะแต่ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นในส่วนของเรื่องความบางนะครับนะความบางอาจจะ ความแข็งแรงนะครับความแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้อาจจะสู้กองหลังไม่ได้นะครับนะเรื่องการเบียดการปะทะนะครับแล้วก็เรื่อง work rate นะครับในส่วนของ OVR 95 จะมีปัญหา work rate ด้วยนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะคือตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับนะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งจบสกอร์แบบคมๆนะครับนะ ฝีเท้า 102 นะครับการยิง 87 การส่งบอล 83 การเลี้ยงบอล 100 สภาพร่างกาย 70 เท้าไซส์5กว่า 5 นะครับค่าพลังงานนะครับให้มา 4 ดาวถ้า skill 4 ดาวนะครับในส่วนของค่าพลังนะครับก็จะเด่นไปทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะครับผม คุณสมบัตินะครับเหนือชั้นยิงไซก้อยครับ work rate เป็นกลางๆนะครับถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับ นิโก้วิลเลียมนะครับก็อัพ skill เป็นสายฟ้าได้เลยนะครับหรือจะอัพไปเลี้ยงบอลก็ได้นะครับนะเพราะค่าพลังของเขาเด่นไปทางการเลี้ยงบอลนะครับ แต่ตัวนี้นะครับข้อเสียก็จะเป็นในส่วนของค่าพลังงานด้วยนะครับให้มาแค่4ดาวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับไปจัดได้นะครับ เนย์มาร์จูเนียร์นะครับ OVR 95 นะ อ่ะก็นี่เลยนะครับเม็ดแดงนะครับอ่ะเมื่อกี้นิโก้วิลเลียมนะครับลืมบอกไปนะครับก็จัดเม็ดส้มได้นะครับ OVR 100 นะครับนะงบไม่เกิน 70M ใครชื่นชอบไปจัดได้นะครับ เนมาจูเนียนะครับฝีเท้า 95 การยิง 89 การส่งบอล 92 การเลี้ยงบอล 101 สภาพร่างกาย 69 เท้าซ้าย5กว่า 5 นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานนะครับให้มา 4 ดาวถ้า skill 5 ดาวเต็มนะครับคุณสมบัติครับเหนือชั้นยิงไซก้อย work rate เป็นสูงกลางท่า skill เป็น rainbow นะครับในส่วนของค่าพลังนะครับก็จะเด่นไปในส่วนของการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะครับ อัพ skill อัพเป็นอะไรดีก็ได้ทั้ง2อย่างนะครับสายฟ้ากับการเลี้ยงบอลนะครับ คลียันเอ็มปัปเป้นะครับ OVR 96 นะในงบ 70M นี่เลยนะครับเม็ดแดง OVR 100 นะครับไปจัดได้นะครับ ฝีเท้า 106 นะครับการยิง 96 การส่งบอล 87 การเลี้ยงบอล 102 สภาพร่างกาย 80 นะเท้า 54 ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ ในส่วนของค่าพลังงานครับ 4 ดาวครึ่งครับถ้า skill 5 ดาวเต็ม คุณสมบัติครับร่างกายแข็งแกร่งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำถ้า skill เป็น rainbow นะครับ คิเลียนเอ็มปัปเป้ร่างนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับนะถ้า ในส่วนของค่าพลังงานก็จะเด่นเป็นการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะอัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ ชื่นชอบไปจัดได้นะครับผม ตัวต่อไปนะครับคาวารัสเคเลีย OVR 96 นะ ในงบนี้นะครับก็นี่เลยนะครับเม็ดส้ม OVR 101 กันเลยนะครับนะงบไม่เกิน 70M ไปจัดได้นะครับ ฝีเท้า 96 ครับการยิง 90 การส่งบอล 89 การเลี้ยงบอล 99 สภาพร่างกาย 82 เท้าซ้าย5กว่า 5 นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานของเขานะครับ 4 ดาวถ้า skill 5 ดาวเต็มนะครับคุณสมบัติครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว ยิงไซก้อย work rate เป็นกลางกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ ค่าพลังของเขาก็จะเด่นไปทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะครับอัพ skill ก็อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟองลิเบอรี่ OVR 97 นะครับ ในงบ 70M คุณจัดเม็ดส้มได้เลยนะครับเม็ดส้มนี่ถือว่าจบแล้วนะครับนะสำหรับงบ 70M นะครับ ฝีเท้า 101 นะครับการยิง 94 การส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 102 สภาพร่างกาย 71 เท้าไซส์5กว่า 5 นะครับตัวเล็กพริ้วๆนะครับแต่ในส่วนของเรื่องการเบียดการปะทะนี้ไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะครับ ค่าพลังงานนะครับ 4 ดาวครึ่งครับถ้า skill 5 ดาวเต็มคุณสมบัติครับเหนือชั้น Playmaker ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ อัพ skill ก็อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับผม ตัวต่อไปเป็นราฟาเอลเรอัล OVR 97 นะครับในงบ 70M เม็ดส้มได้ไหม เม็ดส้มอาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับแต่ก็มาจัดได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรีบร้อนก็จัดเม็ดแดงไปก่อนนะครับ ลาฟาเอลเลอานะครับฝีเท้าอยู่ที่106การยิง89การส่งบอลอยู่ที่85การเลี้ยงบอล101สภาพร่างกาย81นะครับเท้า54ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ ในส่วนของค่าพลังงานของเขาครับ4ดาวถ้า skill ก็4ดาวเช่นกันนะครับคุณสมบัติครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้น work rate เป็นกลางต่ำถ้า skill เป็น roulette นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับค่าพลังของเขาก็จะเด่นเป็นทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะอัพ skill อัพได้ทั้งเลี้ยงบอลแล้วก็สายฟ้านะครับชื่นชอบก็จัดได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นดาวิดชิโนล่านะครับ OVR 97 ในงบ 70M คุณได้เม็ดแดงนะครับ OVR 101 นะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะจบเลยนะครับดาวิดชิโนล่า ฝีเท้า 100 ครับการยิง 95 การส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 99 สภาพร่างกาย 89 เท้าไซส์5กว่า 5 นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานครับ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 5 ดาวเต็มคุณสมบัตินะครับเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว Playmaker Work Rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับ ค่าพลังของเขาก็จะเด่นไปทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักนะอัพ skill อัพได้ทั้งการเลี้ยงบอลแล้วก็สายฟ้านะครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็น ฟิลโฟเดน OVR 97 นะในงบ 70M คุณจัดเม็ดส้มได้เลยนะครับนะ OVR 102 นะ ฝีเท้า 97 นะครับการยิง 94 การส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 103 สภาพร่างกาย 71 เท้า 54 ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับ ในส่วนของค่าพลังงานครับ 4 ดาวครึ่งถ้า skill 4 ดาวคุณสมบัติครับเหนือชั้น Playmaker Work Rate เป็นสูงสูงถ้า skill เป็น roulette นะครับ สำหรับฟิลโฟเดนก็จะเด่นไปทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะอัพ skill ก็ได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ อ๋ออัพ skill มันมีเลี้ยงบอลมีส่งบอลแล้วก็มีการยิงนะสำหรับฟิลโฟเดนก็แนะนำว่าให้อัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับ ตัวต่อไปนะครับนะเคียซ่า OVR 97 ตำแหน่ง LW นะครับ มาดูงบประมาณของเรากันเลยดีกว่านะก็จะได้นี่เลยนะครับเม็ดแดงนะครับ OVR 101 นะ ฝีเท้าอยู่ที่105ครับการยิง94การส่งบอล91การเลี้ยงบอลอยู่ที่101นะครับสภาพร่างกาย78เท้า54ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ ค่าพลังงานครับ4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาวคุณสมบัติครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูที่ไกลนะครับยิงใส่ก้อย work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับ เคียซ่านะครับค่าพลังของเขาก็จะเด่นเป็นการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะอัพ skill ก็อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับนะ ตัวต่อไปนะโคดี้กักโป OVR 98 ในงบ 70M คุณได้เม็ดแดงนะครับ OVR 102 นะ ฝีเท้า 100 นะครับการยิง 97 การส่งบอล 85 การเลี้ยงบอล 96 สภาพร่างกาย 84 เท้า 54 นะครับถนัดเป็นเท้าขวาด้วย ค่าพลังงานนะครับ4ดาวถ้า skill ก็4ดาวเช่นกันนะครับคุณสมบัติครับยิงใส่ก้อย work rate เป็นกลางกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับ ค่าพลังของเขาก็จะเด่นทั้งการเลี้ยงบอลแล้วก็การทำประตูนะครับนะสำหรับโคดี้กักโปอัพ skill ก็จริงๆก็อัพได้ทั้งสายฟ้าแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับดอซารี่นะครับ OVR 98 นะ ในงบ 70M คุณได้เม็ดแดง OVR 102 นะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 107 นะครับ การยิง 91 การส่งบอล 86 การเลี้ยงบอล 103 สภาพร่างกาย 86 เท้าซ้าย 5 ขวา 5 นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานครับ 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 4 ดาว คุณสมบัติครับ ยิงฝันโค้งเหนือชั้น work rate เป็นสูงสูง ถ้า skill เป็น roulette นะครับ ปัญหาของพวก work rate สูงๆนะครับนะ ต่อให้ค่าพลังจะ 4 ดาวครึ่งหรือจะ 5 ดาวเนี่ย คือมันลงมาล้วงบอลต่ำนะ ปัญหาที่ผมเจอนะ เพราะว่าผมใช้คารัสเคเรีย OVR 101 อยู่นะครับ คือมันลงมาล้วงบอลต่ำมันทำให้หัวแดงนะครับ ก็คืออาจจะอยู่ไม่ครบ 90 นาทีก็มีนะครับนะ ถ้าเกิดว่าคนมีตัวสำรองก็มีจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับนะ เพราะว่ามันจะเล่นไม่ออกนะครับผมนะสำหรับเรื่อง work rate สูงๆนะครับ ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆก็เล่นได้แบบสบายๆนะครับ ครบ 90 นาทีแบบสบายเลยนะครับนะ สามารถเล่นได้นะครับ ค่าพลังของเขาก็จะเด่นเป็นทางการเลี้ยงบอลเป็นหลักเลยนะครับ อัพ skill ก็อัพได้ทั้งเลี้ยงบอลแล้วก็สายฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะจบเลยนะครับนะ ดีเรื่องเท้าด้วยนะครับสำหรับดอซารี่ก็สภาพร่างกายก็ดีนะครับนะ เรื่องเบียดเรื่องปะทะนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ชื่นชอบไปจัดได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับ นี่เป็นตำแหน่ง LW ที่เราเอามาแนะนำนะครับในงบเม็ดแดงไม่เกิน 70M นะครับ ใครที่ชอบตัวไหนก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ใครอยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ